สวัสดีครับวันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม
FC Mobile ครับ
เกิดฟุตโลบอกไปแล้ว
FC Mobile วันนี้เราจะมาฝึกกันสองแม่ลูกดูถ้วยดิ แบทแมนเป็นมือใหม่มาไม่ยังไม่มีเลยอะไรเลย แบทได้ 4,200 ถ้วย มี 200 ถ้วย ยังไม่
ขอรอครับโกบ้างอยากเปลี่ยนแรงละอยากเปลี่ยนแรง
โอเค
อยากเปลี่ยนแรงเป็นตำนาน
ต้องเล่นทุกวันเล่นบ่อยๆ เราไม่ค่อยได้เล่นกัน
ใช่ใช่ใช่มันเป็นเกมน่ารำคาญ
โอ้ตำนานเมื่อไหร่จะตำนาน
อะไร เขาไปตัดคำนี้ออกเหรอ
ไม่ตัด
ทำไม
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ พูดไม่ได้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอะไร
ไม่มีอะไรครับ
อะไรนะครับ
เล่นเลยครับ เอาใคร
พูดไม่ได้เพราะว่าอะไรนะ พูดไม่ได้เพราะว่าฟังนะ
เดี๋ยวก็เอามาเร็วเล่นก่อน
พูดไม่ได้เพราะว่าอะไรนะ
เล่นก่อนเล่นก่อน
ไม่ตัดคำเมื่อกี้ออกได้ไหมนะ เย่เย่เย่สัญญานะต้องตัดจริง มามีของหนูมันเล่นอะไรไม่ได้มันกลายเป็นอัตโนมัติเนี่ยมันไม่ได้อ่ะ มันเป็นอัตโนมัติของมันเองอ่ะ เนี่ยมันเป็นอัตโนมัติอ่ะ
ก็ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
ใช่ใช่ใช่นี่หนูเล่นอัตโนมัติมันเป็นอะไรกัน เนี่ยผมพยายามกดเดินแล้วมันไม่ได้มันเป็นอัตโนมัติงั้นวันนี้แม่จะเล่นอัตโนมัตินะ มันกดเดินอัตโนมัติไม่ได้แต่มันกดปุ่มได้อะ กดปุ่มเช็ดเตะเคลียร์อะไรยิงไปยิงมา
ไหนๆแบทลองเล่นของมีมีสลับ
ไม่อะเดี๋ยวมามีก็ถือว่ามามีโกง
แล้วก็ลองกดย้ำๆ
หนูกดหลายรอบเลยเนี่ย
มันไม่ได้ โกออกมาเล่นเฉย
เอาโกโก้ทีมใครอะ
มี
โกมีออกมาเล่นก็สบายสิเรา โกมีเสื้อส้มเหรอ
เมื่อกี้ แบทโยนที่
หนูลืมโยนนะสิ หนูเล่นสายอัตโนมัติซะด้วย กดวิ่งตลอดเวลาเลยหนู
โอ้ย
เหยียบหัวมามีเมื่อกี้หลังกระดูกมามีกระดูกหัก งั้นเล่นอัตโนมัติอาจจะเอ้ยมามีส่งอีโมจิอะไรมา
ไม่ได้ส่งเลย
ทำไมมันได้มา เมื่อกี้มันขึ้นอีโมจิตรง
เอาแบทยิงเลยยิง
หนูยิงหนูเริ่มยิงหนูเริ่มยิง
ยิงดิยิง
มันมีแย่งมันเอามานี่เอามานี่
เอา
เอามานี่เอามานี่เอามานี่
ไม่ได้เตะให้แล้วเนี่ย
นี่ไงอุ้ยอุ้ย แย่งทำไม นี่ไง
เอาที่
แย่งมา
เร็ว
หนูแย่งมันอยู่มันมีมาไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิงยิงยิง
เตะเลยยิง ยิงสิเอายิงไง
หนูจะยิงแล้วแต่มันมีมาแย่งมันหนูก่อนอะ
นะแย่งไป
มันมีโอ้ยอยู่ข้างหลังตูนมันมีอยู่ทุกตึกมันมีมาเรียกมันโอ้โหตัวแอลออกเฉย
กดผิดกดไปกดเคลียร์
โอ้
อันนี้ได้ยังนี่ได้แล้วนี่ไง
ขอสกอร์บ้างเลยอย่าเพิ่งหนี
นี่ได้แล้วไง
เอาบอลไปทีมหนู แล้วไปให้ที่ออกเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เอาไปดิไป
แล้ว
มาไปดิอ้าวหมดครึ่งแรก แมตช์นี้จะมีสกอร์ไหมเนี่ย
อัดแมตช์เดียวหรือสองแมตช์
เดี๋ยวดูเวลาก่อน
แมตช์นี้คือแบบเครื่องหนูกระตุกอ่ะมันเล่นมันต้องเล่นอัตโนมัติ เนี่ยเวลาวิ่งเดินมันต้องเล่นอัตโนมัติเลยปุ่มมันเล่นได้อะ นี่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 
เฮ้ยมีผักแมทเมื่อกี้
นี่ไง มันกดวิ่งค้างถ้าเราจะแย่งบอลแล้วต้องกดวิ่งถึงมันจะดีกว่าสไลด์ พี่แบงค์สอนอยู่
ไปไปไป go go go
นี่ไง
เอ้ย
หนูเป็นเจ้าของบอลหนูเอาบอลจากที่บ้านมาเล่นที่นี่เลยนะ
มาแล้วมาแล้วตามมาอย่าแย่งอย่าแย่ง
นี่ไง ขอเข้ากอบ้างหนึ่งที
อ่ะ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  อ่ะ เอามาสิ
หนูเล่นอัตโนมัติเป็นกัน
เอามาแย่งสิ
เอาก็เครื่องหนูค้าง
แย่งดิเร็วๆ แย่งสิ
ก็หนูเล่นอัตโนมัติอ่ะ
มันไม่ได้เกิด ยิงยิง
เอาแย่ง เอามีเข้าตัว เข้ากดตัวโอ้เตะออกทำไมไม่สนุกเลยอ่ะ
แย่งผิด เอ้ยยิงผิด จากใคร
ไปคว้าหนูรู้มันมี เชียร์มันมีเชียร์
มาแย่งดิ
นี่หนูเล่นอัตโนมัติเลยมันเลยช้าหน่อย
เขาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเอายิงเลย
ยิงโอ้ยมันก็มาดันหนูบอลหนูออกสนามเลย จบแล้วเหรอ โอ้โห
แบทอะแบทขว้าง
คว้างแล้วครับ
เอายิง ยิง
โอ้ยแย่งบอลหนูขวาง
อ่ะอ่ะให้
ล้มเลย
อ่ะให้ให้ให้
เราไปเตะบอลเข้าที่โอ้ยไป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 ไม่ เอาไปไปเอาไป
เอาดิแย่ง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 ดิ
ไปเอา เอายิงโอ
ทำไมอ่ะ
้
เอาได้ยิงลูกโทษจุดโทษเอาให้เข้านะ ตึง อะไร
โอ้ ยิงจุดโทษไม่ได้ เฮ้ย หลังจากที่หนูเดินอัตโนมัติหนูกลับมาเดินปกติได้แล้วอะ ขำอะไรเมื่อกี้อะ
ร้อน
เมื่อกี้ปลาขำเอ้ยเมื่อกี้มันมีขำอะไร
มามาให้ยิงอีกรอบหนึ่ง หมดเวลาก่อนนะอ้าวหมดเวลา
เอา สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
เพิ่งสรุปสกอร์สิสรุปสกอร์
0-3
0-3แล้วโก 0-0เหมือนเดิมไม่เคยได้สกอร์เลย อีกแมตช์หนึ่งมันเพิ่ง6 นาทีไป ฝึกอีกแมตช์หนึ่ง
ยอดกองหลับทำงานสำเร็จ
มาส่งมา
กดไปที่จดหมายเลยฮะขี้เกียจรอ
โอเคแล้วมันจะขึ้นเลยใช่ไหม
รอสักแป๊บหนึ่ง รอแป๊บ
ไหม
มามีก็มี
เมื่อกี้อุตส่าห์ได้ยิงจุดโทษยังไม่เข้าเลย
หนูก็พยายามยิงมุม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 แบบมุมมุมมันจะได้เข้าใจแต่พอหนูยิงมุมมุมแบบมันไปเข้าเสาแทนอ่ะ
เดี๋ยวยอมให้ยิง
ยังไม่ยิง หนู OR 89เลยนะ
โอเค
ที่มามี มีแต่คนดำๆมาที่มามี
OVR เมื่อกี้ OVR Battle
ที่มามีมีแต่คนดำๆ เฮ้ยห้ามพูดเหรอ
ใช่
ทำไม เขาเป็นคนฝรั่งเขาเป็นคนประเทศอื่น
อุ้ย หนูแย่งเลยพูดมาก
เอาเยี่ยไหนบอกว่า นี่ไงอัตโนมัติเลย
อย่าโกง นี่ไป หลบให้มียิงมั้ง
นี่ไงหนูไม่ให้มามียิงหรอก นี่ไงขาหักไปซะ
เคลียร์อีกแล้ว แบทสายเคลียร์ จะมีสกอร์กันไหมเนี่ย ยิ
ไม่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 โอ
ง โอ้โห้
ยเกือบ
ลืมกดค้าง
เดี๋ยว ไว้ เอามาให้หนูเอามาให้หนู โอ้ไม่นะ
ก็
ไม่นะไม่ จะได้ทำอะไรสักอย่างแล้ว
แบ็คไม่ยิง แบ็คไม่ขอไม่ขอ
นี่ยังไงหนูเคลียร์เลย เคลียร์เพื่อทำความสะอาด โน ไป ไป
ยิงเฮ้ยทำไมไม่เข้ายิงยิง
ก็ดู โอ้ย ไม่ ค่ะ
โอ้ย โอ้ย
แบบเครื่องกระตุกขั้นสุดเลยอ่ะ
ไม่เมื่อกี้เข้าแล้วโดนคานออกโอ้เสียดาย
ฟันหนู
มันมีสกอร์สักหน่อย
แล้วเมื่อกี้ฟันหนูเกือบหลุด นี่ไง
โดนแย่งเหรอแย่งเหรอแย่งคืนเนี่ย
นี่แย่งเหรอ
ไปไปไป
นี่ไงหนูวิ่งเร็ว
ยิงเลยยิงเลยยิง
ยิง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 ไม่เข้าอ่ะโอ้มันแย่งอ่ะโอ้
ไม่ได้บังคับโกเลย
มานี่มานี่เอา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 มานี่
เอาสิเอาสิ เอา
จะได้ไปลงช็อตเตะเข้าโก มาลงช็อตแบบเตะเข้าโกนะ มันมีก็อย่าสิ
นี่ไงให้แบ็คอ่ะ
เอามันไปให้คนอื่นทำไม เอาคืนมาดิโด
มันเคลียร์ไปเองเอาแบ็คไปสิไปเลย
ไปเอาหนูปิดฝั่งหนูไปปิดฝั่งหนูมองผิดคน อย่ามา
สีขาว
อย่าสิโอ้โห
หมดครึ่งแรกแบบโถ
โอ้ โห ทุกคนที่ เมื่อกี้ดูขับคนเมื่อกี้มาก
ไป
นี่นะแย่งบอลเลย เปิดมาแย่งบอลเลย ขอบ้างขอบ้างรอบหนึ่งขอบ้างรอบหนึ่ง
ต้องคือไปดิ
ผ่านก็เอาลืมกดเอาเข้าโกเฉยเลย
ประตูแรกเบอร์อะไร
เข้าโก
50
เข้าโก เฮ้ยลุ้นตั้งนานเข้าโกเฉย
โรนัลโด
ไม่ใช่โรนัลโด
ไม่ใช่ โลอะไรอะ
โรฮันโด
โรดินโดอะไรโรดินโด
นี่
เขาชื่ออะไร
ตอนนั้นหมามีเกือบแย่งบอลหนูได้อะ
โอ้เขาชื่อท่าอะไร
ตั้งนาน หนูมีวิธีดักละ
ให้มีแต้มหนึ่ง
ไม่ให้ ขอแต้มหนึ่งก่อนถึงหนูจะให้มามีให้แต้มหนึ่ง
เออไปสิ
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยอย่าอย่าอย่า
วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน
ดียาย
นี่เป็นไงหลบหลบ
พี่ตูนเขาวิ่งเร็วเหรอมามีถามหน่อย
เขาวิ่งการกุศลเฉย ยิงเอ้
นี่ไง บ๊ายบาย
ย
เคลียร์พื้นที่ก่อน
เคลียร์เคลียร์มันก็ออกนอกสนามดิลูก
ก็หนูอยากเคลียร์ พอเคลียร์ไกลๆแล้วมันไปข้ามฝั่งนู้นแล้วพอมันปะมันก็จะอยู่ใกล้ๆมากกว่าเดิมอ่ะ
ไปต่อไปต่อ
อ้าวกดผิดกดผิด ตอนแรกเกือบกดเคลียร์แล้วดีนะมีคนแย่งบอลไปก่อน อย่าอย่าอย่านะอย่านะ แต่ขอดูสกอร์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 
สิมาสิยิง ยิงโอ้ย
อุ้ย เกือบ2-0แล้วว่ะโอ้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอากดผิด
เอาสิยิงเลย
พี่โอแย่งบอลหนูทำไม เอามานี่เอาบอลหนูมาเอาบอลหนูมา
ทำอะไรกันทำอะไรกัน ใครจะโดน
หนูเลี้ยงมาจากบ้านเลยนะ
โดนเตือนโดนเตือน
อะไรอะ เตะมาให้หนูเตะเบาๆ thank you
เอาเตะผิดไม่ต้องเตะไปฝั่งนู้น
มามีเตะมาให้หนูเดี๋ยวนี้ เอามาให้หนูเอามาให้หนูเอามาให้หนูเอามา
เรื่องอะไรตัวเองนำไปหนึ่งสกอร์แล้ว
นี่ไง
เคลียร์อีกแล้ว
ดีนะหนูไม่ได้เคลียร์มันไม่ออก เอามีคนแย่งบอลมีคนโน ขอบคุณนะที่เดวอนส่งมาให้หนู เอาวะเคลียร์คีโอเค
ออกจ้า
yes ออกสักที
คุณทำลูกออกนะคะ
แต่หนูแต้มได้แล้วหนึ่งแต้มโอเค thank you โอ้ยลืมไปใกล้ๆก็เอาโห
ไป
เต็มมาให้หนู
Let's go
โน
หมดเวลาโอเค
ครึ่งแรกอ่ะ หนูชนะแล้วเย
แมตช์2แบทแม้นชนะไป1-0 ครับ
คนเนี้ ยเขาชนะ
ใช่
เย้ที่หนูชนะ
โอเค สำหรับคลิปนี้ เราสองคนแม่ลูก
เอาตอนที่หนูเตะเขาโกไปลงช็อตได้ไหม
ได้ครับ ขอตัวลาไปก่อน
สามลา
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
เขาบอกให้เราไปหา ไม่อย่าเพิ่ง เขาบอกว่าให้ไปที่จุด